ครับสวัสดีครับวันนี้ผมเซลต่อครับจาก Superbest Auto วันนี้เรามาส่งมอบรถลูกค้านะครับใกล้ถึงจังหวัดภูเก็ตกันเลยทีเดียวนะครับ
Oh, wow.
นะครับผมขอสอบถามลูกค้านิดหนึ่งครับทำไมพี่ถึงตัดสินใจไว้ใจผมออกรถกับผมครับพี่
ได้ ตอนแรกตอนแรกไม่กล้าตัดสินใจเหมือนกันครับพอพูดไปพูดมาพี่แนะนำดีมากครับแล้วก็ให้คำปรึกษาดีทุกอย่างครับ
อ่า อ๋อครับ ครับผม
ก็เลยตัดสินใจไว้ใจพี่ครับ
นะฮะนะครับผมอันนี้คือลูกค้าได้รับคำแนะนำดีๆจากเรานะครับซูเปอร์เบสนะครับแล้วเลยตัดสินใจซื้อรถกับเรานะครับเราก็ส่งมอบถึงที่ลูกค้าซื้อสดนะครับ
ครับ
เราก็จะส่งถึงที่เลยนะครับผมถ้าเกิดลูกค้าท่านใดนะครับสนใจนะครับออกรถกับเรา
ครับ
Superbest Auto จะได้รับบริการดีๆอย่างนี้รถส่งถึงมือท่านแน่นอนนะครับผมติดต่อกับเราได้นะครับผมสวัสดีครับขอบคุณมากครับพี่ขอบคุณครับ
ครับ ครับ